สวัสดีค่ะ เนเน่ รัดเกล้าสุวรรณคีรีนะคะ มาจากพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ ของเขตบางพลัดและบางกอกน้อยนะคะ ตัวเน่เองเนี่ยตั้งแต่ได้ลงพื้นที่นะคะ ลงไปคุยกับประชาชน ได้แนะนำตัวเองแล้วก็ได้พูดคุยใกล้ชิดกับเขาเนี่ย เราเริ่มได้รับฟังปัญหามาความจริงก็ค่อนข้างหลากหลายนะคะ แต่วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังถึงสองปัญหาหลักๆเนี่ยที่คิดว่าชาวบางพลัดบางกอกน้อยเนี่ย ได้ประสบพบเจออยู่แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือ เรื่องแรกเลยเนี่ยด้วยว่าเขตบางพลัดบางกอกน้อยเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องปัญหาน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นปัญหาที่กวนใจมานานละ หนึ่งในสาเหตุที่เกิดน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าผ่านตรงพื้นที่ชุมชนพื้นที่ต่างๆของบางพลัดบางกอกน้อยเนี่ยก็จะมีคลองค่อนข้างเยอะที่ไหลลงไปสู่ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งคลองที่มีจำนวนมากมายเนี่ยเขาก็จะมีงบประมาณมีรอบของการที่จะขุดลอกคูคลองเนี่ยแหละเพื่อไม่ให้มันตื้นเขินเนาะ เพราะเมื่อไหร่ที่คลองตื้นเขินเนี่ยมันก็จะรองรับน้ำไม่ได้ใช่ไหมคะ มีขี้เลนขี้โคลนเข้าไปอยู่เยอะเนี่ยเวลาน้ำมาน้ำมันก็ไม่มีที่อยู่ มันก็จะเอ่อล้นออกมานะคะมาอยู่ที่บ้านคนอ่าทีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการขุดลอกคูคลองเนี่ยตัวเน่เองเนี่ยแนวทางที่อยากจะแก้ไขก็คืออยากจะให้ ให้การดำเนินการขุดลอกคูคลองเนี่ยมีการดำเนินการที่มีความถี่มากขึ้น เพราะตอนนี้ด้วยความที่คลองมันมีจำนวนเยอะกว่าที่รอบมันจะกลับมาถึงการขุดลอกอีกทีอ่ะบางคลองเนี่ยผ่านไปแล้วสองปีถึงจะกลับมาสู่อีกรอบ ซึ่งมันมันไม่ทันกันนะคะ ตอนนั้นคือคลองมันตื้นมากแล้วเนี่ยค่ะ ปัญหาที่สองที่เจอที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือการถูกขับไล่ที่นะคะ เพราะบางทีเนี่ยคนที่เขา อาจจะยังไม่มีโอกาสนะคะ เขาก็จะอยู่ในที่ที่อาจจะเป็นที่รุกล้ำด้วยว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้มีทางเลือกมาก ซึ่งในเขตบางพลัดกับบางกอกน้อยเนี่ยเป็นเขตที่กำลังมีความเจริญเข้ามาถึง มีการก่อสร้างทางด่วน มีการก่อสร้างรถไฟฟ้านะคะ ผ่านในพื้นที่มา มันก็จะต้องมีการ ขอคืนที่นะคะ จากคนที่เป็นชุมชนแออัดที่เขาอยู่เนี่ย ก็ทำให้เขาต้องอพยพย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ บางคนเนี่ยถูกย้ายที่แบบทุกๆ สองสาม ปีด้วยซ้ำ ล่าสุดเพิ่งไปลงพื้นที่มาตรงในซอยจรัญสนิทวงศ์ เก้าสิบห้าทับหนึ่ง นะคะ ถ้าเข้าไปลึกๆตรงสุดซอยเลยเนี่ย จะเห็นว่าจะมีชุมชนที่เรียกว่าชุมชนบ้านร้าง คือเขาไปอาศัยอยู่ในอาคารก่อสร้างที่รกร้างนะคะ มันเป็นอาคารก่อสร้างที่เจ้าของเนี่ยเขา เจอประสบปัญหาเนาะของการ ล้มละลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่มีการเข้ามาดูแลนะคะ ซึ่งก็ร้างมาค่อนข้างเป็นระยะเวลานาน เพราะฉะนั้นชุมชนที่เขาถูกไล่ที่มาจากจะมีการสร้างทางด่วนมีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เลยเข้าไปอาศัยอยู่ในอาคารเหล่านี้นะคะ มีโครงการที่มีลักษณะหนึ่งที่เน่มองว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีนะคะ แต่เดี๋ยวก็ต้องลองศึกษากันดูว่ามันสามารถเอามาใช้ได้กับในชุมชนอย่างชุมชนบ้าน ชุมชนตึกร้างเนี่ยได้หรือเปล่านะคะ อย่างโครงการที่พูดถึงเนี่ยก็คือโครงการบ้านมั่นคงนะคะ ที่บางพลัดเนี่ยมีทำอยู่แล้วสามที่ด้วยกันนะคะ ลักษณะของโครงการบ้านมั่นคงนะคะ ก็คือเขาเอาผู้ที่ไม่มีที่พักอาศัยอย่างเป็นที่เป็นทางเนี่ยค่ะ เขารวบรวมเงินออมจากบ้านละนิดบ้านละหน่อยรวมกันมาสะสมกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งจนได้เงินมาจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาจะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อที่จะจัดสรรหาที่ดินในราคาที่ตัวเขาสามารถเอื้อมถึงกันได้เนี่ย แล้วก็หน่วยงานเนี่ยก็จะเป็นตัวกลางนะคะ ในการกู้เงินธนาคารมาเพื่อซื้อที่ดินนี้ พวกเขาก็จะช่วยกันผ่อนจ่ายที่ดินนี้ร่วมกันนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลานานหน่อย เมื่อการผ่อนจ่ายที่ดินเนี้ยเสร็จที่ดินเนี้ยก็จะเป็นของพวกเขา ซึ่งเขาบริหารจัดการในรูปลักษณะของสหกรณ์นะคะ แปลงที่ดินเนี้ยก็จะออกมาเป็นโฉนดผืนเดียวนะคะ ซึ่งสหกรณ์เนี่ยก็จะเป็นคนดูแล ตอนนี้ก็เลยมองกันอยู่ว่าอาจจะไป landing ที่ตลิ่งชันนะคะ เขาก็กำลังศึกษากันอยู่ แต่เป็นโครงการดีๆ ที่คิดว่าอยากจะผลักดัน เพราะมันน่าจะเป็นทางออกให้กับคนที่ยังไม่มีที่พักอาศัยกันค่ะ